ไปนี่ไปนี่รอ
รูไปด้วยกัน
รอรอรอ
ลุย เขียลุย
เป็นสองเยอะว่ะ
ไป
บุก
เอาไปไป
จะตายออก
มันอยู่ไหนมันไม่เข้าฟ้า เอาไปเอา
เอาฟ้ามันอยู่ตรง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวที่เล่นมาให้
เอาแล้วอ่ะ เหี้ยกูเสือกไปตีชีวิต
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยมามา
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ยจะแตกจะแตก อุ้ยไม่ลุกมา
An ally has been defeated.
ไปไปไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เพื่อนทางครับเพื่อนลงแล้ว โอ้ยเหี้ย
เอง
จ็อกเกอร์อยู่ไหนไม่เหมือนจ็อกเกอร์เลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาช่วยแล้ว
เดินยังไม่ถึงเลยบอกมาช่วยแล้ว
โอ้โห เอาเลยเอาเลยเอา
เฮียอ้า
เออเออป้า
เสือสมิงโดนกูแน่รอบต่อไป
อะไร
เออ
An enemy has been defeated.
ไม่ก่อนจะเปิดเลย
โอ้ยเตี้ยง
คิวเลนอยู่ไหน
การเพิ่มคืออะไร
ว่าเราต้องลุมฆ่าคิวเลนก่อน
เบา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตั้งบนตั้ง
Enemy
เฮียไม่เก็บหมดเลยเหรอ
เจ็ดยี่สิบเจ็ด
แปด
เจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ต้องให้แวนมาสตันคิวเลนก่อนแล้วลุมแม่งเลย
แปดก็เปิด
Dragon
ย้อนไหวไหมย้อน
กำลังซอยอยู่
ย้อนกูมาช่วยแล้วย้อน
เอามัน
ตายตายนะ
ไม่ตายเฮียถอย
เบื่อโจ๊กเกอร์จังเลย
ได้ เดี๋ยวน้อยเราก็ได้จากแล้วว่ะ
ได้ดาร์กได้ดาร์ก
เฮ้ยทำไมไม่ ต้นไม้ตัว
ช้าง กายภาพ
เอาแล้วทำไง
ไหนไม่ได้สกิล
เรียกว่า
สามสามเฮ้ยกายวงมาดิ
มาแล้ว
มาแล้ว
เอาแม่งเลย
ป้อมเลน Dark ของเรา
โอ้กูหนีละ
เฮ้ยเข้าไปเลยเหรอ
เอาไปไม่ใช่หรอ
กูหนีละ
โอ้โห โหอะไรวะน่ะเหี้ยอะไรกันวะน่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอามัน
มัน จู้
อ๋อ
ตีตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืม
โอ้ยไม่ตาย
เอามันดิเอามันดิเอามันดิ
กูมาช่วย
จู้
ช่วย
จับได้ไหม
An enemy has been defeated.
ไม่ตายเฉย ย้อน ระวังป้อมเลยเป้าเชื่อกู
เออ กูยิงโดนเฉยเลย
ฮ่าโดนยก
สุดยอด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เนี่ยจ้ะ
เอามันเตายิงป้อมไปเออ
เหมือนมันน่าจะ
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ตอน
อันนี้เราถามตัวเองว่าสนุกไหมใช่ไหม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เบื่อ
An ally has been defeated.
โอ้โห
You have been defeated. Enemy ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม
ไอ้
Your tower has been destroyed.
ฟาร์มไม่เก่ง
โอ้โห
สตันมัน
มันมาเร็วมันมาเร็ว
โอ้ยมันกลัว
เฮียแม่งพากันแย่งลิงอยู่ตัวหนึ่ง
แยกอยู่ตัวเดียวเลย
มันมาแน่เปา
แต่พุ่มแบบพุ่ม สักตัวแหละต้องมา
เฮ้ยมันไม่เห็นเหรอ
มันระแวงว่ะ
ลองให้ไม่ได้
ลาเวนก่อนเลย
อืมเลนบนนั่นแหละ
เออคิวเลนมาคิวเลนมา เอามันก่อน กูยิงถอยหลังอีกแล้ว
Shut down.
เจอเจอ
An enemy has been defeated.
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
เอ็มพีแค่นี้สาม เดี๋ยวป้องป้อง
Your team has destroyed a tower.
เราต้องรวมกันเป็นหนึ่งแล้ว
เอ๊ะ
เอ้ยรวมกันเป็นหนึ่ง
เดี๋ยวบน
อุ้ย
สวย
ไม่ได้ว่ะ
เฮียเสือสมิงมาแล้วเสือสมิงมาแล้ว
หนีไม่แรงอ่ะ
ใช่ กูซิ่งละ
ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
อิงจัดอะ
ของจริง เอ้ยอย่าโดนทุกดอก
เดี๋ยวตัวเขาเกิดหรอกแรง แรงแล้วยังกู โอ้กูไปลากก่อน มาอยู่กลางเลย
คือไม่ก้มหน้า เอายิงตุ๊กตาเนี่ยเหรอ
เฮียไปโดนสตันหมู่เลยเพื่อนนี้
An ally has been defeated. Ultimate.
คือเรียนมา
ไม่
ระวังโจ๊กนะ
Enemy ultimate.
เชี่ยนิดเดียวเองว่า
หนึ่ง
ตัว ตัวเล่นตัวอะไรวะ
ไปเรื่องอะไร
ถอยถอยถอย
อืม
อุ้ยเสียว
ได้เฉยเลยอ่ะ
โย ไวโอเลต
มามืดว่ะ
เอารักเอารักเอารัก
มามืด โอ
เออนะครับ
ตัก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 
จะคิวเลยมาแล้ว
ก็ตายยกหมู่
พี่เล่นอยู่ไหนวะ เฮ้ย
ไม่มีตัวของเลยที่
ย่ำอยู่ข้างล่างว่ะ
Enemy has been defeated.
มันมาแล้วพนม เสือเสือเสือสมิงเสือสมิงเสือสมิง
คิวเลนอยู่ข้างหลังคิวเลนอยู่ข้างหลังถอยมา คิวเลนตาม
ต้องเลยรอสัก
ไม่คิวเลนมาคิวเลนมา
เฮ้ยมาแล้ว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 
อีเหี้ย แครี่แอสเซมโบไอ้สัส
กองทัพแครี่อ่ะ
แครี่แอสเซมโบไป
Destroyed a tower.
เฮ้ย เออ มันแรง
ถอยก่อนก็ได้นะรีเลือดก่อนแป๊บนึง
ก่อนไหมฆ่ามังกรไหม
มาได้ก็ได้นะแต่เลือดกูไม่มีแล้ว
ได้ดีได้ดี
เออ
An ally has been defeated.
เออ เออ
สลับกัน
กูฟังจิตใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับว่าเอื้อเนี่ย
ไอ้เท่งเท่งไหวเหรอ
มันอยู่กับมึงหมดเลยนะเมื่อกี้กูยิงเช็คไปเมื่อกี้
ไม่ไหวหรอก
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate.
ไอ้เนี่ย
ตีเสือสมิง เออ โห อ้าว
ไอ้อานี่
หนีไม่ทัน
มืดแล้วค่ะ
เออ
ไหน
มันอยู่ในปุ่มนี้แหละฮะ
รู้ได้ไง
โดนด้วย ซุ่มไงคิวเด็กชอบ
มีฮาคีไงมีฮาคี
เรียกโปรก็ได้
โอนเห็นซุ่ม ซุ่มอยู่ซุ่มอยู่
ไอ้เหี้ยแม่ง
อยู่เลยมันยังอยู่เฮ้ย
แล้วแบบว่ามันขึ้นไปด้วยนะไอ้เหี้ยมันรู้หรือเปล่าเนี่ย
มันซุ่มอยู่แหละ ซุ่มอยู่มันยังซุ่มอยู่ที่เดิมไหมเนี่ย ซุ่มซุ่มที่เก่าอย่างเดียวออกกูโดน
แล้วมึงก็เข้าไป
เออ
แล้วมึงจะเข้าไปทำไมมันรู้ทั้งรู้ไอ้สัส
เฮ้ยออกมาด้วยวะ
ไม่มีคิว
เอ้ยคิวเลนอยู่ที่เดิมคิวเลนอยู่ที่เดิม
เดินเข้าไปดูดิเอ็กซ์สองตัว
ปอลองเข้าไปดิ
มันมาหากูแล้วจะเออ
แล้ว
อย่าอยู่จุ่มกันอย่าอยู่กุ้มกันเข้าใจไหมเข้าใจไหมอ้าฮ่าไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย
แทง
เดี๋ยว
แทงมาแล้ว แทงมาแล้ว
An enemy has been defeated.
ลองเล่นแทนชื่อโซป่ะ
เอาเหี้ยอะไรไปชนะวะ damage ไม่มี
เราไม่ได้เน้นระบายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไปก็
เน้นคอนเทนต์
โอ้โหซอยยิกยิกเออซอยยิก
เอาว่ะ
โอ
ยิก้
ยไม่ไม่โดน
นี่
เฮ้ยไอ้นี่
รัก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 
รอ
เดี๋ยวไปวัด
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
วิชาอยู่ไหน
นะ
เหี้ยแม่งสามตัวขยันซอยไอ้เหี้ย
ไม่ทัน
เหี้ยเออ
ไม่ได้สักอย่างเลยวะ
Your team has destroyed a tower.
แต่ปุ้มแม่ปุ้ม
เราต้องอยู่ด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคิวเลนก็มาคอยดู
เข้าไปกันดี
เพื่อนอยู่ไหนอ๋อนั่นเพชร
พยานอยู่นั่น ใจเอ
เอามาลอง
เหี้ยไม่ตายเลยนะ
คุยกันมาไหม
อ่า
ไปคิวเลนมาแล้วถอย
แม่งดัก
ถอยอยู่
อยู่อยู่
อ้า
เฮ้ย
เออ เออเออเออคือคือ
ช่วยละ
ถอยเลยเฮียถอยเลย
กูเหลือคนเดียวกูเหลือคนเดียวได้ไงวะ
จังหวะนี้
Ally has been defeated.
เรน อยู่เลยปลอดภัย
ยังพอมีแววชนะ
ไหน
ตรงไหนวะ
เลอ
ยี่สิบวิสู้ๆนะ
เล่นอยู่
เปอร์เซ็นต์ชนะเรามีอยู่
มีศูนย์เปอร์เซ็นต์
เอาไปเลยแวน
รอสิวิ
ตลกปะเนี่ยฮะมึงดูดิ
ตัวตัว ตัวตาย
โอ้
เฮ้ยใครจะเกิดห้า หายแล้ว
เอาเกิดเลย
พี่เกพี่เก
กูมาแล้ว
ไม่โดน
ไอ้ หนีเก่งได้ตัวนี้
พี่เล่นอยู่ไหนวะ พี่เล่นแถวนี้
มันน่าจะเอาดาบปะ ไม่ก็แอบพุ่มดักเราเราเอง
ไม่ดูเนี่ยครับ เลยนะเพื่อน เอาเอาไปเอา เอา skill สองหนีได้
คือเล่นอยู่กลาง
นั่นไงคือ
แต่มันกำลัง
ทำไม
แอบพุ่มแอบพุ่มก่อนแอบพุ่มก่อน
ตีดาร์กอยู่
มันจะมาดักปุ๊บมันดักปุ๊บ
มาก มันไปแอบพุ่มนั้นแล้ว
พุ่มเดินพุ่มเดิน
พุ่มเดินของมัน
ลองเด็กดิ
ลองดิ
ไอ้เหี้ยพุ่มเดิม ไอ้เหี้ย แม่งรู้เกลียวหมดแล้ว
พุ่มประจำที่
เออโดนนี้
อีสัส
อุ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วย
แตกแล้วแตกแล้วคิวเลย
ลุมมัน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 
คิวเลนแตกแล้วคิวเลนแตกแล้ว
ดันยาวเลยตัวนี้ ดันยาวเลย
ยิงอยู่
กูเปิดเคซี่
ไม่เหี้ยสักทีเอง
เบื่อหมีมากเลย เอาหมี
ได้เลยนะเนี่ย
เออจบดิจบดิ
จบแล้วจบแล้ว
จบเลยแล้วมันจะเป็นความประโยชน์ของทีมอีกฝ่ายเจอแครี่ห้าตัว
กูไม่สนกูจะจบเหี้ย
เกนอนละฟันเดย์
เหี้ยอีกฝ่ายแม่งนอนไม่หลับอีกแล้วไอ้เหี้ย
ฟันดีแล้วทีนี้